สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel วันนี้นะคะ พี่อยู่จะพาไปชมน้องไมโอนี่สุดสวยค่ะ จะโตขึ้นขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวไปชมกันค่ะ นี่เลยจ้า น้องไมโอนี่ ตอนนี้น้องอายุได้2 ปีกว่าแล้วนะคะ โอ้ <laughs> 2 ปีกว่าน้องท้องดวงตะวันนะคะทุกคน งามมาก ไมโอนี่นะคะ เป็นลูกของแม่เบลล่าสายขุนรามนะคะ ส่วนพ่อนะคะเป็นเจ้ากัปตันสายเจ้ารักนะคะ เป็นวัวที่ดั้งงามกระบาลสวยนะคะ ใบหูพอเหมาะนะคะทุกคน นี่เลยจ้า ฝากติดตามผลงานของน้องด้วยนะคะ กระทู้ขาก็แข็งแรงนะคะ ตั้งแต่โตมาก็ยังไม่เคยแต่งเล็บเลยนะคะทุกคน และที่สำคัญน้องเป็นวัวที่เชื่องและน่ารักมากๆค่ะ เชื่องยังไง เดี๋ยวพาไปชมค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมความเชื่องของน้องไมโอนี่นะคะ สูงไหมทุกคน เชื่องไหมคะ เชื่องมากเลยนะ น่ารัก ดูดิ ตัวสูงขึ้นเยอะเลย ฝากติดตามน้องไมโอนี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ